คุณผู้ชมคะปี 2015 นะคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วค่ะเป็นปีที่ 10 ประเทศใน Asean จะเดินหน้าเข้าสู่ความเป็นประชาคม Asean อย่างเต็มรูปแบบช่วงนี้ไทย PBS ได้ส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจหลายๆประเทศใน Asean เลยนะคะเพื่อที่จะดูว่าแต่ละประเทศผู้คนเตรียมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างไรบ้างหนึ่งในประเทศที่ส่งผู้สื่อข่าวไปแล้วก็คือสปป.ลาวคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาไปอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะคะไปสังเกตทั้งคนลาวและนักท่องเที่ยวที่เตรียมฉลองปีใหม่กันค่ะคุณวรลักษณ์คะ
ค่ะคุณณฐาคะตรงข้ามกับจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ไม่เกิน2กิโลเมตรนะคะก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายประเทศไทยค่ะส่วนที่ฝั่งลาวตอนนี้นะคะกวาดสายตาไปแล้วนะคะไม่ได้มีแต่ชาวลาวเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังพบว่ามีชาวต่างชาติหลากหลายชาติเดินทางมานั่งกินลมชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงกันอย่างหนาตาค่ะ
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาอากาศเริ่มเย็นค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงกับหนาวมีประชาชนส่วนหนึ่งมาเต้นแอโรบิกออกกำลังกายท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินค่ะ บริเวณนี้เป็นลานกว้างมีคนลาวและนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงกันอย่างคึกคักค่ะ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือถนนคนเดินหรือที่บางคนเรียกกันว่า Night Market เวียงจันทร์ค่ะซึ่งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงเช่นเดียวกันนะคะที่นี่มีสินค้าให้เลือกซื้อหลากหลายทั้งของกระจุกกระจิกเสื้อผ้าช่วงนี้ก็จะมีเสื้อกันหนาวออกมาให้เลือกซื้อกันเยอะค่ะ แต่ว่าที่ถูกใจดิฉันแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปก็คือชุดพื้นเมืองของชาวลาวค่ะมีให้เลือกซื้อหลายร้านหลายราคาโดยเฉพาะผ้าซิ่นราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นดิฉันเองก็อดใจไม่ไหวซื้อมาแล้วเช่นกันค่ะแต่ก็หาไซส์ยากพอสมควรนะคะเพราะว่าไซส์ของสาวลาวเล็กกว่าดิฉันมากทีเดียวค่ะ บรรยากาศก่อนเข้าสู่วันขึ้นปีใหม่ตามถนนสายหลักๆในนครหลวงเวียงจันทร์มีการประดับไฟอย่างสวยงามมีเทศกาลที่ผู้ประกอบการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายยี่ห้อมาจัดเทศกาลบริเวณลานกว้างเช่นเดียวกันกับที่ประเทศไทยค่ะ แต่ก็มีข้อห้ามต่างๆติดประกาศไว้เช่นห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าในพื้นที่นะคะห้ามทะเลาะวิวาทห้ามสูบบุหรี่หรือว่าห้ามยืนบนโต๊ะห้ามนำอาวุธเข้าในงานค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าตามสถานที่ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของนครหลวงเวียงจันทร์ก็มีนักท่องเที่ยวที่ได้หยุดยาวในช่วงปีใหม่มาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเช่นที่พระธาตุหลวงที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุปูชนียสถานที่สำคัญของชาวลาวและที่ประตูชัยสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสและอเมริกาทั้งสองที่นี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะ
มาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรของเขาอะครับ คือมันใกล้เคียงกับบ้านเรามากเลย อยากมาดูอยากมาอะไรครั้งแรกในชีวิตครับเพิ่งมา
ยังไม่เคยมาลาว
ยังไม่เคยมาเลยครับ แต่มาก็โอเคประทับใจดีมาก
มา
สวยงาม
พี่ล่ะครับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ประทับใจวัฒนธรรมแล้วก็การแต่งกายของเขาเนาะเขาแบบไม่ค่อย ยัง ถือวัฒนธรรมของเขารักษาวัฒนธรรมของเขาแล้วก็อาหารการกินก็โอเคเนาะอร่อย
สถิติปี 2556 นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่ลาวอันดับหนึ่งก็คือไทยค่ะ รองลงมาก็คือเวียดนามและจีน แต่ว่ายอดนักท่องเที่ยวไทยชาติเดียวก็เกินครึ่งของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดแล้วค่ะ
ค่ะส่วนคืนที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ปี 2015 ที่นครหลวงเวียงจันทร์มีการจัดงานหลายๆพื้นที่นะคะแต่ว่าที่เป็นทางการรัฐบาลเป็นเจ้าภาพปีนี้เป็นพิเศษย้ายไปจัดที่โรงแรมแลนด์มาร์คซึ่งบริเวณนั้นมีการตัดถนนแห่งใหม่เกิดขึ้นด้วยค่ะซึ่งในคืนวันที่ 31 ธันวาคมดิฉันจะได้ติดตามบรรยากาศการเคาน์ดาวน์รายงานไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยค่ะคุณณัฐฐาคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวรลักษณ์ค่ะ